เดียในฐานะแม่คนหนึ่งที่เห็นพัฒนาการของลูกทั้งด้าน IQ และด้าน EQ สิ่งนี้เดียได้ศึกษามาจากหลาย ๆ ทาง ไม่ว่าจะเป็นหมอเด็ก นักจิตวิทยา และหนังสือต่างๆ ที่ได้อ่านได้เรียนรู้มา แล้วเอามาทดลองใช้กับลูก ลงมือทำกับลูกตัวเองทำให้เดียได้ตกตะกอนว่า วิธีที่จะทำให้ลูกมีความสุขที่สุด มั่นใจที่สุด โตขึ้นมารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เต็มที่สุด ก็ด้วยสภาวะตามธรรมชาติของคน คือหลักการใด ๆ ที่เดียได้เรียนรู้มา มันก็คือหลักการ และไม่ยึดเอาหลักการใดหลักการหนึ่ง แต่ยึดเอาตัวลูกของเรา เพราะลูกของเราก็จะไม่เหมือนลูกของคนอื่น เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโต พัฒนาการใด ๆ ของเด็กทุกคนแตกต่าง สิ่งที่คุณหมอบอกหรือหลักการต่างๆ เขาเอาค่าเฉลี่ยเป็นตัววัดได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรรู้คือลูกเราเป็นยังไง แล้วเรียนรู้ลูก เมื่อเรียนรู้ลูกแล้วทำความเข้าใจลูกก่อน เมื่อเข้าใจลูกแล้ว เราค่อยเอาลูกเป็นตัวหลักว่าลูกชอบอะไร อะไรคือความสุขของลูก แล้วเดียเริ่มได้ทำเริ่มได้เห็นว่าลูกมีความสุขสำหรับเดีย เดียคิดว่าและเดียมีความเชื่ออย่างมากๆว่า ความสุขของลูกคือฐานที่สำคัญที่สุด เป็นเสาเข็มที่มั่นคงที่สุด เพื่อที่ลูกจะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ตราบใดที่มันเป็นความสุขของลูก ซึ่งมันจะไม่เดือดร้อนลูก ไม่เดือดร้อนพ่อแม่ ไม่เดือดร้อนสังคม และไม่เดือดร้อนคนอื่น แต่มันเป็นความสุขของลูกที่สามารถแบ่งปันให้กับชีวิตอื่นได้ แล้วเมื่อเดียทำเดียได้เห็นว่าลูกเริ่มมีความสุข แล้วเดียก็อยากแบ่งปัน เทคนิคนี้เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคน เดียไม่ใช่หมอ ไม่ใช่นักจิตวิทยา แต่เดียมาในฐานะแม่คนหนึ่งที่เชื่อมั่นว่าเมื่อลูกมีความสุข ลูกจะแบ่งความสุขนั้นให้กับทุกคนรวมทั้งพ่อและแม่ เพราะสำหรับเดีย ความสุขของลูกคือตัวแปรของทุกสิ่ง มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าลูกไม่มีความสุข และเด็กที่มีความสุขจะไม่ลุกขึ้นมาทำร้ายใคร จะแบ่งปันพื้นที่ที่ดีงามให้กับชีวิตอื่น และเขาจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่าย เพราะคนที่มีความสุขจะมีความมั่นใจ